นี่เป็นถ้ำดงคะสิริเป็นที่ บำเพ็ญทุกรกิริยาของ เจ้าชาย ของพระโพธิสัตว์ ได้มาบำเพ็ญ ภาวนาที่ ถ้ำดงคะสิริแห่งนี้ ถือว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญที่ เราทั้งหลายควรที่จะมาบูชาสักการะ มาเห็นพุทธะที่พระองค์ได้ทรมานร่างกาย จนพระวรกายซูบผอม เหลือแต่กระดูก พระองค์ก็ได้ทำความเพียรอย่างมากมาย หลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพระองค์จึง บอกว่าอัตตกิลมัฏฐานโยคการทรมานร่างกายนั้น เป็นสิ่งที่ ไม่สมควรทำที่พระองค์ทำทุกอย่างแล้ว ก็เป็นตัวอย่างก็ไม่สามารถที่จะสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องเดินตาม มรรคมีองค์แปด ก็จะทำให้เป็นผู้ที่ ได้รับ ส่วนบุญส่วนหรือว่าได้รับผลดังที่ เราปรารถนาถ้าเราไม่ ปฏิบัติตามทางสายกลาง โดย มีชีวิตที่สุดโต่งก็จะทำให้เรานั้น ไม่สามารถที่จะสำเร็จผลได้ ฉะนั้นการ ไม่สุดโต่งมากนักปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปด ปฏิบัติสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาสติสัมมาสมาธิ เมื่อเราปฏิบัติตามมรรค นี้ก็จะทำให้เรานั้นได้บรรลุเป้าหมาย อันนี้สัจจะในส่วนที่ เราได้มาเห็นในสถานที่ที่พระองค์ได้ บำเพ็ญทุกรกิริยาก็จะทำให้เรานั้น เป็นผู้ที่
एक
ได้เข้าใจในส่วนที่ การทำสุดโต่ง อะไรที่มันสุดโต่งก็ไม่สามารถที่จะ บรรลุได้ฉะนั้น ทำพอประมาณหรือว่าทำให้มีสติ มีสติเป็นฐานในการที่เราจะได้ เดินทางตาม สายกลางเราก็จะเป็นผู้ที่ ไม่สุดโต่งเมื่อความไม่สุดโต่งเราก็จะได้ พบเหมือนดังพระองค์นั้นได้ เห็นอุปมาสามข้อว่า สมณพราหมณ์ที่ ออกบวชแล้วแต่ก็ยังมี ราคะมีกิเลสอยู่ก็ เหมือนกับไม้ที่มียางแล้วก็ แช่ด้วยน้ำก็ไม่สามารถที่จะเอามาสีไฟได้ ส่วนที่สองคือสมณพราหมณ์ที่ออกบวชแล้วแต่ก็ ยังมีจิตที่ หมกมุ่นอยู่ในกิเลสกามอยู่ก็ เหมือนกับไม้ที่อยู่บนบกก็จะไม่สามารถ เอามาสีไฟได้ส่วน อย่างที่ สามคือ เหมือนสมณพราหมณ์ที่ออกบวชแล้วแล้วก็ อยู่ห่างไกลจากกิเลสราคะทั้งหลาย ก็เหมือนกับไม้ที่วางบนบกก็มันแห้ง ก็สามารถที่จะนำมาสีไฟได้ อันนั้นนี้ก็ถือว่า เป็นส่วนที่พระองค์ได้เห็น จากนั้นพระองค์ก็ได้กลับมาเสวยพระกยาหารอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยทำให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าไม่พอใจจึงได้ไปที่เมืองพาราณสี องค์ก็ได้บำเพ็ญเพียรเสวยพระกยาหาร พอมีร่างกายที่ สมบูรณ์ขึ้นมาก็ได้เดินทางไปที่ต้นอชปาลนิโคธ นางสุชาดาก็มาถ่ายถวายข้าวมัทุปายาสหลังจากนั้นพระองค์ก็ได้เดินทางไป ลอยถาดหากลอยถาดก็ไปนั่งที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ปู่ย่ากุศะแปดกรรม แล้วก็ได้อธิษฐานนั่งว่าจะไม่ลุกไปที่ใด จนองค์นั้นได้เห็นตัวเองคือ ยามที่หนึ่งตั้งแต่หกโมงถึงสี่ทุ่มยามสองสี่ทุ่มถึงตีสองยาม สามตั้งแต่ตีสองถึงหกโมงเช้า ยามหนึ่งนั้นพระองค์เห็นตัวเองคือปุเบสานุสติญาณ ยามที่สองคือจุจตูปาตญาณเห็นบุคคลอื่น เป็นการเกิดการดับของสัตว์ทั้งหลาย ยามที่สามคืออาสวัคยาน พระองค์จึงได้ สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เสวยมุตอยู่ที่ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ หรือว่ารัตนบัลลังก์เจดีย์สัปดาห์ที่สองที่อนิมิตเจดีย์ สัปดาห์ที่สามที่รัตนจงกรมเจดีย์สัปดาห์ที่สี่ที่คละเจดีย์ สัปดาห์ที่ห้าที่ต้นอชปารานิโคต สัปดาห์ที่หกที่สระมุจลิน สัปดาห์ที่เจ็ดอยู่ที่ ราชายตนะ จากนั้นพระองค์ก็ได้มาที่ต้นอชปาลนิโคตอีกครั้งหนึ่งก็พิจารณาดู บุคคลใดที่จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้พระองค์จึงได้เห็นอัญญาโกณฑัญญะ ที่หนีไปที่เมืองภาสีพระองค์จึงได้เดินทางไปภาสีแล้วก็แสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตรจนทำให้อัญญาโกณฑัญญะได้รู้แจ้งเห็นจริงได้ขอบวชเป็นพระสงฆ์แห่งแรกอันนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญก็ท่าน ก็ขอยุติเพียงเท่านี้